เสียงทั้งหมดจะบอกอยู่ในหน้าเดียวนะคะ หน้าข้างหน้ากับข้างหลัง นอกนั้นก็ลองฝึกสะกดดู อันเนี้ย อันนี้แถมแถมอะไรไปให้ แถม
วจีวิภาค
เขาแถมอะไรให้เนี่ย อ๋อ แถมวจีวิภาคให้นะคะ เป็นศัพท์ที่ใช้กับตัว มันเป็นชนิดของหมวดหมู่ของศัพท์ อันนี้ให้ฝึกคัด อ่า ฝึกคัดตามลำดับเส้น อันนี้คือแถมไป อันนี้คือแบบฝึกหัดจริงๆ เป็นแบบนี้ อันนี้ตัวชื่อ
อันนี้สมุดคัดจีน
ตัว อี
เออสมุดคัดจู้อินนะคะเอาไว้ฝึกจำจู้อิน
นี่คือแบบฝึกหัดจะบอกทิศทาง
มันจะง่ายขึ้น
อุอันนี้ตัวอะไรอู
ถ้าเราจำจู้อินได้ เราจะสะกดได้ในส่วนของ
อือ
ไฟล์ทีเจอร์
เกอ
ทักไปที่ at สี่ห้าหก mbexu คัดจีนคัดปุ้ย
เอยตัวที ซี
เล่มละ สามเก้าเก้า
อันนี้เป็นตัวอย่างประโยค